กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 ซึ่งกับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่า พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารฝากประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธ.ก.ส.สำหรับกำหนดการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปีการผลิต 2564/65 ประจำงวดที่ 8 และงวดที่ 9 ซึ่งชาวนาผู้ปลูกข้าว5ชนิดนะครับก็จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดครัวเรือนละ 57,840 บาทรวมไปถึงการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาททางธนาคาร ธ.ก.ส.นะครับจะเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาในมื้อใดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับและก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ โดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับธนาคาร ธ.ก.ส.ก็ได้มีการแจ้งกำหนดการโอนเงินชดเชยส่วนต่างนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับประจำงวดที่ 8 และงวดที่ 9 รวมถึงการจ่ายเงินในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวนะครับในอัตราไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละบ่เกิน 20,000 บาทซึ่งขณะนี้นะครับความคืบหน้าจากทางธนาคาร ธ.ก.ส.ก็มีการแจ้งโอนเงินนะครับอย่างต่อเนื่องส่วนการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างนะครับประจำงวดที่ 8สำหรับพี่น้องชาวนานะครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและแจ้งวันคาดว่าที่จะเก็บเกี่ยวนะครับระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายนถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2564 ก็จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างดังนี้นะครับ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ 3,871 บาท59 สตางค์ 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ 3,134 บาท58 สตางค์ 3. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ 1,191 บาท 4. ข้าวเปลือกเจ้าชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ 1,954 บาท 56 สตางค์และ5ข้าวเปลือกเหนียวนะครับชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ 3,615 บาท 98 สตางค์นะครับทั้งนี้นะครับทางธนาคาร ธ.ก.ส.ก็มีการทยอยโอนเงินชดเชยส่วนต่างนะครับประจำงวดที่8ซึ่งก็มีการโอนเงินนะครับตั้งแต่วันที่15 ธันวาคมเป็นต้นมานะครับรวมไปถึงการจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทก็เช่นกันนะครับซึ่งพี่น้องชาวนานะครับก็สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินนะครับโดยลิงก์ที่กับผมได้วางไว้นะครับที่รายละเอียดของคลิป หรือว่าสามารถตรวจสอบผ่าน LINE แอปพลิเคชัน ธ.ก.ส. A Mobile หรือว่าสามารถตรวจสอบผ่าน LINE @BAAC Family ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างนะครับประจำงวดที่9ซึ่งขณะนี้นะครับกรมการค้าภายในก็ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วนะครับส่วนทางธนาคาร ธ.ก.ส.จะเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนาในมือใดนะครับสำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างงวดที่9หากมีความคืบหน้าล่าสุดนี้อย่างจังใดนะครับเดี๋ยวทางช่องของเฮานะครับก็จะรีบนำข่าวสารดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้รับฟังโดยทันทีนะครับ ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่จะมาแจ้งเตือนในสำหรับมื้อนี้นะครับจังใดจังใดนะครับทางช่องของเฮาก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านขอให้ได้รับการโอนเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลกับสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ